สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครู Utairat Buafai นะคะ คุณครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับมาตราอีกหนึ่งมาตรานะคะ คือมาตราแม่กดค่ะ มาตราแม่กดนะคะ เป็นหนึ่งมาตราในมาตราตัวสะกดของภาษาไทยเรานะคะ ซึ่งมีตัวดอเป็นตัวสะกดเป็นพยัญชนะท้ายนั่นเองนะคะนักเรียน แต่นอกจากจะมีตัวดอเป็นตัวสะกดแล้ว ยังมีพยัญชนะอื่นๆอีกนะคะ ได้แก่ตัวจอ ชอ ซอ ถอ ตอ ทอ ตอ ดอ ถอ ตอ ตรอ ทอ ทอ สอ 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 ชรอ รอทอ และรอถอค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปดูตัวอย่างคำศัพท์กันหรือยังคะ ที่มีตัวดอเป็นตัวสะกดนะคะ หรือคำที่อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว ไปต่อกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ไม่ยากกันเหมือนเคยใช่ไหมคะนักเรียน แต่มาตราตัวสะกดแม่กดจะมีสมาชิกเยอะที่สุดนะคะ สมาชิกทุกตัวนะคะ เมื่ออยู่ท้ายพยัญชนะหรือคำใด แสดงว่าคำนั้นต้องสะกดอยู่ในมาตราแม่กดนะคะ และต้องออกเสียงเหมือนกับตัวดอสะกดนั่นเองนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ